สวัสดีค่ะ เซลแพทนะคะ อีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์ สำนักงานใหญ่อุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็จะไปส่งรถนะคะให้กับลูกค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะ รถขึ้นสไลด์แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเซลล์ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับมอบให้ทำภารกิจนี้นะคะค่ะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น X Series สี่ประตูตัวสูงสีขาวมุกเนาะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆ ติดอันดับของ Isuzu ของเราเลยนะคะ ปลายทางของเรานะคะจะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่หกโมงเช้ากันเลยทีเดียว นี่นะคะเดินทางแล้ว อืม รถคันนี้นะคะเป็นรถที่ อ่า ลูกค้าอยู่ต่างประเทศเนาะ ซื้อรถให้กับ อ่า ครอบครัวนะคะ ให้กับคนทางบ้านเนาะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไกลบ้านเนาะค่ะ รถถึงบ้านลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงสไลด์แล้ว ก็คือบรรยากาศก็คือดีมากนะคะ ไม่ร้อนเลยเนาะ นี่ รถกำลังลงสไลด์แล้วนะคะ นี่นะคะ น้องเสื้อแดงนี้นะคะ ก็เป็นลูกสาวของเจ้าของรถเนาะ ถามว่าน้องดีใจไหม น้องบอกดีใจมากๆเลยค่ะ รถสวยมากนะคะ รถลงสไลด์แล้วนะคะ คุณตาคุณยายก็ตื่นเต้นดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีรถไปเซอร์ไพรส์ส่งมอบให้ถึงบ้านเลย อบอุ่นมากเลยนะคะ อ่า บ้านลูกค้านะคะ มีคุณยายด้วยนะคะ คุณยาย อ่า เป็นร่มโพร่มไทรเป็นให้กับที่บ้านเนาะ คุณยายอายุ เก้าสิบ กว่าปีเลยนะคะ อันนี้แพทก็ไม่ไหวที่จะขอพรกับคุณยายเนาะ นี่เป็นประเพณีนะคะที่เชิญรถเข้าบ้านเนาะ ทางของทางจังหวัดทางโน้นเขาเนาะค่ะ คุณยายก็แบบแข็งแรงมากเลยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคะ ดูรอยยิ้มนะคะ รอยยิ้มคือรอยยิ้มของความภูมิใจกับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ลูกหลานอยู่ทางนู้นก็อยากให้ครอบครัวได้สุขสบายเนาะ ภาพบรรยากาศนะคะ ในการทำพิธีเชิญ อของขวัญชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะคะ นี่นะคะ แพทก็ขอพรกับคุณยายด้วย แล้วก็ส่งมอบรถให้กับคุณยายเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณและยินดีกับครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ